สบายสบาย ถูกใจก็ฮักกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนใจใคร ฉันเป็นคนสบายสบายสบาย สบายดีสบายดีเด้อพี่น้อง <laughs> สบายดีเนาะพี่น้อง สบายสบาย บ่ต้องสนใจทางนั้น สนใจกับครอบครัวตัวเองดีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สิกินหยังสิอยู่หยังมื้อนี้ ก็แค่นั้นจบ ต้องรับรู้หยังทางนั้น ไผสิว่าหยังก็ว่าไป แม่หมอนบ่สนใจแล้วเด้อ เว้าไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งอาหารกินแม่หมอนมื้อนี้กินหยังเนาะมื้อนี้ แม่หมอนเฮ็ดกินหยังเนาะ ยายหมอนเฮ็ดกินหยังเนาะมื้อนี้กินผู้เดียว นี่ อาหารกินแม่หมอน แกงปลาทู อุปลาทู บ่แม่นแกงเด้อพี่น้อง อุ ใส่น้ำน้อยหนึ่ง อุปลาทูเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แม่หมอนอ่อมเนื้อ ใส่ผักรวมมิตร อ่อมเนื้องัว มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆยามมื้อเช้า นี่นะ หมากมี่แม่หมอนเอามาแต่เฮือนนางอ้นนะ บ่เป็นกินเลยพี่น้อง มันแห้ว มันบ่สุก หมากมี่สิว่ามันบ่ทันได้แก่คักบ่หรือจั่งใดแหละ ก็เลยปาดถิ่มซื่อๆนี่แหละ ปาดเบิ่ง แล้วก็บ่เป็นตากินก็บ่ได้กิน หน่วยนั่นก็กระแด่นอยู่ หน่วยนั่นก็ยังบ่สุกเลย มากินข้าวนำกันจ้า มาพี่น้อง มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อจ้า เห็นบ่เนาะ เห็นบ่หรือบ่ โอ้ย เบิ่งใหม่ก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งใหม่ก่อน เบิ่งใหม่ก่อน เออ เห็นอยู่ ผู้เฒ่าตั้งกล้องก็แนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> โอ้ย แม่หมอนนี่ก็เนาะ เลิกๆ กราบกราบ เลิกๆ กราบกราบ ฮ้อนแฮง ต้องพัดลมเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้องเอาพัดลมมา บ่เอาพัดลมมาบ่ได้ ฮ้อนแฮง แดด แดดท่วมฟ้าเลย วันนี้แต่งตัวสวยแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สิไปข้างนอก ไปธุระ ไปร่วมเวียกแม่หมอน ในบ้านในเมืองนี่แหละ ไปรวม ยิ่งเฒ่ายิ่งแก่ <laughs> นะ สบายดีเด้อ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์เนาะ มาแซ่บๆ กินนำกัน ต้องคิดหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ทำตาบอด หูหนวก อัดหูเมี้ยน ปิดตาเมี้ยน จบ แค่นั้น <laughs> บ่ต้องไปสู้กับมาร สู้กับมารบ่ดี มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า อ่อมเนื้อแซ่บๆ เฮ็ดเอง แม่หมอนบ่ได้ถ่าย ตอนเฮ็ดแม่หมอนบ่เป็นที่ว่า ตั้งกล้องแบบใด เฮ็ดแบบใดถ่ายนะ อ้นเขาก็บอกแม่อยู่ได้ แต่ว่ามาเฮ็ดแล้ว มันคือบ่คักอะนะ จักแบบใด ก็เลยลบออก นะ แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ FC ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ แล้วก็ FC ใหม่ FC เก่า หมดทุกผู้ทุกคน ลูกๆ หลานๆ เนาะ ที่เข้ามา ขอมกขอบใจทุกกำลังใจ อ่อมข้าวเบือ บ่ได้ใส่ยานาง ใส่แต่ข้าวเบือ อูปลาทูกะแซ่บ สุดยอด แม่ลงเพิ่นว่า โตไปเฮ็ดแนวใด แกงปลาทูกะแซ่บ <laughs> เพิ่นเคยมากินนำแม่หมอนเนาะ แกงปลาทูสู่กิน โตเฮ็ดแนวใด แกงปลาทูกะแซ่บแล้วว่ะ เฮ็ดแนวใดก็ใส่พริกปลาแดกแป้งนัวนี่แหละ เฮ็ดแนวใดก็ใส่หัวข่า หัวไชไคร้ ใบมะกรูด หมากส้ม มะขามเปียก <laughs> ก่อนแรกเฮาก็ข้างหม้อ ใส่หัวไชไคร้ หัวข่า ใบมะกรูด มะขามเปียกลง ปรุงรสซะก่อน มีมะเขือเล่นก็ใส่มะเขือเล่นนำ ปรุงรสแล้วเรียบร้อย หอมห่อยๆ หม้อฟด เฮาก็เอาปลาลง กะว่าปลาสุกแล้ว เฮาก็เอาหอมลง ต้นหอม นี่หยัง หอมป้อม ต้นหอมบัว จะใส่ผักหยังก็ใส่ ผักนางตู แล้วก็ใส่เผือกลง ผักหยกก็คือโอเคพี่น้อง เพราะว่าเราปรุงรสพอดีแล้ว บ่ต้องเติมนั่น ซิมแล้ว โอ้ เค็มเนาะ โอ้ จางเนาะ มาเติมอีก เติมหลายเทื่อนะ คือบ่แซ่บ เฮาต้องกะว่าเฮาเฮ็ดประมาณนี้ เนื้อปลาประมาณนี้ เฮาก็ใส่น้ำประมาณนี้ ใส่เครื่องปรุงประมาณนี้ แบบนั้นนะ แม่หมอนเฮ็ดกินแบบทีเทื่อเดียวคือจบเลยพี่น้อง บ่ได้ซิมว่า โอ้ จางเนาะ เค็มเนาะ ไปสั่นนะ พอดีเลย เฮาเคยเฮ็ดมานะครับ ก็รู้จักปริมาณของมันแบบใด มันก็สิบ่พลาดเนาะพี่น้อง มายามแม่หมอนเด้อ แม่หมอนสิเฮ็ดสู่กินเรื่องกับข้าว มาซิมเบิ่ง ฝีมือแม่หมอนเป็นแบบใด แซ่บแท้บ่ <laughs> ขี้โม้บ่ <laughs> ไม่ได้โม้นะพี่น้องเนาะ บ่ลองบ่ฮู้ บ่มากินด้วยตัวเองก็บ่ฮู้ อาหารบ้านเฮานี่เฮ็ดเป็นหมดละ อาหารนอกแม่หมอนเฮ็ดบ่เป็น เมืองนอกเมืองนาบ่เป็นเฮ็ดอะนะ อาหารไทยแม่หมอนก็บ่เป็นเฮ็ด เป็นเฮ็ดแต่อาหารลาว อาหารลาวบ้านเฮาเป็น ข้าวเบือเฮาก็ใส่พอดี อ่อมข้าวเบือกันนะ ไปใส่ข้าวเบือหลายเฮ็ดเหนียวโอตู้ อย่างก็บ่เป็นกินเด้พี่น้องเอ้ย ใส่พอดี ดีเข้มข้นนะ น้อยหนึ่ง บ่มีผักชี หาซื้อผักชีบ่มีตลาดเมื่อวานนะ คันใส่ผักชีนำแฮงแซ่บ อ่อมนี่ ประเภทอ่อมนี่ใส่ผักชีแซ่บ แต่เป็นบางคนดอกเนาะ ผู้มักก็บ่ได้ผักชีเนี่ย ผู้มักก็แซ่บ ผู้มักนี่กินดิบจ้ำแจ่วปลาแดกแล้ว ผู้มัก แดด แดด คันสิออกไปเล่นเฮือนนางอ้นก็ยังแดด ผู้ใดแดดอ่อน ยามมื้อแลงผู้ใดจะออกไปหาซุเพิ่น ไก่นะ ดื้อๆ ไก่ก็ได้ กลางคืนนางดุกดิกหยอกกับแมว อึกกระทึกอยู่กลางคืนน่ะ จะให้นางหลาเอาเมือแหละ เพิ่นอยู่หน้า อยู่นี่บ่เห่า หมาบ่เห่า แม่หมอนบ่อยากเลี้ยง ไผเข้ามาก็ซื่อๆ อยู่ ไผเข้ามาก็ซื่อๆ อยู่หั้นนะ บ่มัก บ่จักขโมยเข้าเฮือนก็บ่เห่า มันบ่ได้ได้แบบนี้ ข้าวแห้งแล้ว พัดลม มาทางนี้ แห้งแดด ตกอีกบาดนี้ เห็ดออกแล้วบาดนี้ เห็ดปวกกะบ่อนออกก็มีแต่ในตลาดเห็นขาย แต่ได้เห็ดปวก ยังแปะบ่ได้ดอก ออกมาใหม่ๆ เนี่ย มันแพงพี่น้องเอ้ย โลหนึ่งแสนปลาย โล 300 ละ ถ้ากินบัดมันหลายเพิ่น มันถืกจังซื้อกิน น้ำเห็ดปวกแม่หมอนบ่มักปานใดดอก เห็ดเผาะแม่หมอนมัก ประเภทเห็ดนี่ หนึ่งเห็ดเผาะ สองเห็ดละโงกแม่หมอนมัก แล้วก็เห็ดดินมานึ่ง เห็ดหน้างัวน่ะ นึ่งแจ่วปลาแดก แจ่วบักนาวแซ่บ นึ่งเห็ด เห็ดเผาะก็มานึ่ง อ่อมใส่แลน เห็ดเผาะแซ่บ อ่อมใส่แลน ใส่ใบนางเลิศ ใส่หวายนำ โอ้ย คักสุดยอดเลยแหละ อ่อมแลนใส่เห็ดเผาะเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ เฮ็ดพอหนังแซ่บเฮ็ดพอผายบ่ปานใด <coughs> โอ้มันจามคักแต่เนาะ <laughs> กินข้าวนำเด้อ ฮะ ภูมิแพ้อากาศ วัดเป็นไอไผคือกันแหละ เปลี่ยนอากาศ เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนลากันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ ซับตะไคร้ให้ส่องแม่หมอนพากินพาเที่ยวบาย <laughs>